อน AI ได้ไอคอน IG ใหม่ละดูมะ เป็นอะไร มาเล่นเป่ายิงฉุบกับผมบ้าง3 2 1กันไกล พี่ครับ เป่ายิงจุบกัน3
ว่า
2 1ค้อน หยอกครับก็ พี่มีกี่แท่งครับ หมายถึงพี่มีขากี่แท่ง
ขาพ่อมึงเรียกเป็นแท่งอะน้อง
ไอรอนแมนอะไร เป่ายิงฉุบ123 กระดาษกันไกลค้อน คนป่วย เสมอ เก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 
อิ่มอะ
ที่มีกี่แท่งครับ
หนึ่ง
มาเป่ายิงฉุบกับแอดมินกันพร้อมนะ แพ้2แปะนะ3 2 1ค้อน ไอเดีย
ตบหัวตัวเองส่งมาเดี๋ยวนี้
เป่ายังชุบ123 กระดาษ เอาป๋าไอ้ด่าผมทำไมอ้า
มา
พี่ครับ เป่ายิงฉุบกับอีกรอบครับ3 2 1กันไกล
โอ้โหแม่งเลย
หยอกหยอกกระดาษ
อะมึงกาก
พี่ครับพี่ไอ ซิกมาหน่อยครับ เป่ายิงฉุบกันครับ3 2 1ถึงพี่จะออกอะไรพี่ก็เอาเขาออกจากใจไม่ได้หรอก ไม่ตบ อิงโอ เต้นยายแล่มหน่อย กุ้ง ผมขอเล่นด้วย ไอน่ารัก พี่เป๋ายิงฉุบกัน3
โดนเน็ต
2 1
นอนให้ดูหน่อยครับ
ได้ครับ โอ้ อิ่มเหลือเกินเนี่ยจะไม่มีแรงกินข้าวเนี่ย
พี่ไออังอาอ่อง พี่กินไอติมรสองุ่นพี่รู้มะงุ่นก็มีครอบครัวนะ
แม่ องุ่นมีก็หัวพ่อมึงอะ
พี่เล่นกีตาร์ให้ดูหน่อยครับ ขำจนอิ่ม เปิดเพลงกล่อมนอนเลย
แม่ผมเอา มันญี่ปุ่นมาให้กินแชทเขาไปเว็บมาให้ด้วย
เป่ายิงฉุบครับ ครับ3 2 1กันไกลครับ
โอ้โห
หยอกหยอกครับหิน
หินพ่อมึงอะ
พี่ครับเป่ายิงจุบกัน3 2 1กันไกล
มีแต่ค้อน โอ้ย โอ้โห
เล่นกีตาร์ให้ดูหน่อยครับ
ได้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 
วาย555ผมชนะ นับเลขภาษาจีนกันครับอี เออซานเสืออูแอโลแอลซีเป้า
ซื่อ จิ๋วสือ
เป่ายิงฉุบนะ1 2 3กันดัดคน
กันดันคน
พี่ครับ เป่ายิงจุบกัน 3 2 1ค้อน
กันดันคน พี่ไอ้หล่อจังครับของครับ
หยอกครับกันไกล ขอเล่นด้วย
ไม่ให้เล่นละ
ทีเล็กทีใหญ่ทีหลังจงรู้ไว้เราเป็นแค่พี่น้อง
โอ้โห
ซิกมาเลยพี่ แหแหแห
มึงคือตอนนี้กูอิ่มมากเลย
คุณเป็นคนเขมร
แต่แบบคือแม่กูเข้ามาให้กินแล้วอะถ้ากูไม่กินก็
พี่ครับ เป่ายิงจุบกัน3 2 1ค้อน หยอกครับกันไกล
เสมอ
เป่ายิงชุบครับ3 2 1ไม่ต้องเล่นครับ กินหนมอร่อยไหมครับ
ผมกินมันญี่ปุ่นอยู่ครับ
ทีเล็กทีใหญ่ทีหลังจงรู้ไว้เราเป็นแค่พี่น้องบายเดีย
พี่เป็นซูเปอร์แมนให้หน่อยอะ
ไม่ไม่ไม่
ผมอิ่มมากเลยตอนนี้
อดีตคือบทเรียนโป๊ยเซียนคือยาดม
ถูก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 
เป่ายิงฉุบกับผมอีกมา3 2 6 3 4 1 2ไม่เล่นหรอกครับ เป่านะ1 2 3ปลด
ขอบคุณหวานครับ
เป่ายิงฉุบกัน3 2 1ผมออกภูเขา
พวกพ่อมึงครับ
มันญี่ปุ่นก็มีครอบครัวนะ
ไม่มี มันญี่ปุ่นก็มีครอบครัว
ถึงแม้อาบังจะไม่ได้หล่อเหมือนหนุ่มเกาหลีแต่อายักษ์ก็ทำโรตีที่หนุ่มเกาหลีทำไม่เป็น
นั่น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 
ทำไมเล่นกับทุกคน เป่านะ1 2 3ใครไปเล่น
ครับ
อีหล่าโซดาปอบ
เอียโซดาป๊อป
จำปีจำปาจำไว้เราที่ตัวสำรองของเขาเดียเอง
เดียเองน้องเดีย
ผมให้500อันแน่ดูทำไม มาเล่นเป่ายิงฉุบกับผม3 2 1งู วันใดที่ผมเงียบไปคือหัวใจผมคิดทบทวนแต่วันใดที่ผมไม่ไปรบกวนคือผมทบทวนว่าควรเดินจากไป
โอ้ my god
ขนมง้า หันซ้าย หันขวา หันมาหล่อมาก อะกินด้วยสิ อะไรวะ ส้มโตยส้มโต้ยตีตี้ดูเอ้ย ฉันเกิดมาเป็นลิเวอร์พูลโดนแมนยูเลี้ยงเอาไว้คาบ้าน 2-1 ปอกปอกป
โดเน ต
พี่เอาไข่ชุบผงมาซาร่าหรอ
พี่ไม่ได้เอาไข่ชุบผงมาซาล่าครับน้องน้องอะไรครับเอาไข่ชุบผงมาซาล่า
จากเจ็บบ่ไม่เชื่อ
ไม่เจ็บ ผมอิ่มแล้วผมควรทำไงดี
ปิดน้ำปิดไฟปิดทำไมบ้านกูรวย
แต่ เย็ดแค่ปิดมา
จำปีจำปาจำไว้เราคือตัวสำรองของเสมอ เวลาที่เธอเหงาบายเดียเอง เขมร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 
ลูกสุนทรภู่กันนะเนี่ย
ลุงบ้านไม้กินข้าว
ครับผมอิ่มแล้วเนี่ย
วันอะไรไม่สระผมติ๊กตอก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 วันจันทร์เพราะวันนั้นไม่อยากสระผม
วันพฤหัสบดี เหี้ยอะไรของมึง
น้องอันนี้ผมเลยพี่ พี่ตะกี้มีนิวเคลียร์ปะ
เออใช่เหมือนผ่านหัวไป
เขมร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 
มึงอะครับเขมร
สุนทรภู่คู่กวีขี้ฮอลด้า ปลาช่อนกับปลาดุกปลาอะไรยาวตึก
โดเนต
ปลาตึกมีด้วยเหรอปลาตึกปลาตึก
พี่เป็นแฟนกับลุงเอหรอลุงเอบอกว่าคิดถึง
ใช่เหรอครับ ลุงเอเขาไปบอกตอนไหนครับผมไม่เห็นได้ยินเลยครับมั่วป่ะครับเนี่ย